เฮ้ยปอน
อุ้ยตกใจหมดเลยแม่
ขอโทษขอโทษแกเห็นข่าวนี้ยังอ่ะ
ข่าวอะไรอ่ะ
ข่าวโควิด สิบเก้า ไงกำลังระบาดอยู่ตอนนี้เลยนะ
อ๋อเราเห็นแล้วแต่ยังไม่เข้าไปดูเลย
ไปดูดูดู
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพชรคำนวณค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวพรชนก อุ่นทิพย์ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่ร้อนแรงกันนะคะคุณปุ๊กกี้
ประเด็นอะไรคะ
เออนั่นก็คือประเด็นการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะคะ หรือโควิด สิบเก้า ค่ะ เป็นประเด็นที่ทั่วโลกให้ความสนใจกันมากเลยนะคะอ่าเป็นการระบาดทั่วโลกที่ดำเนินไปของโรคโควิดอ่า สองพันสิบเก้า โดยมีสาเหตุมาจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ เริ่มต้นขึ้นในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยพบครั้งแรกในนครอู่ฮั่น เมืองหลวงของมณฑลหูเป่ย ประเทศจีน องค์กรอนามัยโลกได้ประกาศให้การระบาดนี้เป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระหว่างประเทศค่ะ และในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น ได้ประกาศให้เป็นโรคระบาดทั่วโลกในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลามาตรฐานกรีนิช สองนาฬิกาสิบแปดนาทีค่ะ มีผู้ติดเชื้อยืนยันแล้วมากกว่า สิบ ล้านกว่าคนค่ะ สองร้อย สองร้อยสิบ ประเทศและดินแดนมีผู้เสียชีวิตจากโรคระบาดนี้แล้วมากกว่า ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม คนค่ะ และมีผู้ป่วยหายแล้วมากกว่า ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน คนค่ะ
ค่ะ และในส่วนของการระบาดของโรคไวรัสโคโรนานะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำเนินอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ โดยเป็นประเทศที่มีผู้ป่วยยืนยันรายแรกนอกประเทศจีน การคัดกรองผู้เดินทางเข้าประเทศ พบผู้ป่วยประปรายตลอดเดือนมกราคมค่ะ ซึ่งเป็นผู้ที่เดินทางมาจากที่ประเทศจีนทั้งสิ้น การแพร่เชื้อท้องถิ่นที่มีรายงานรายแรกมีการยืนยันเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ จำนวนผู้ป่วยยังมีน้อยตลอดเดือนกุมภาพันธ์ โดยมีผู้ป่วยยืนยัน สี่สิบ รายเมื่อสิ้นเดือนที่แล้วนะคะ แต่จำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมากในกลางเดือนมีนาคม ซึ่งมีการระบุสาเหตุจากกลุ่มการแพร่เชื้อหลายกลุ่ม ซึ่งกลุ่มใหญ่สุดที่เกิดที่การชกมวยไทยณสวน ลุมพินีเมื่อวันที่ หก มีนาคม ผู้ป่วยยืนยันแล้วเพิ่มเกิน หนึ่งร้อย คนต่อวันนะคะ ในเวลา หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ
ค่ะและส่วนโควิดโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นไวรัสในตระกูลเบต้าไวรัสโคโรนานะคะ ที่เกิดจากการข้ามสายพันธุ์ของค้างคาวและงูเห่า ก่อนแพร่ระบาดมาสู่คนในตลาดขายอาหารทะเลสดของเมืองอู่ฮั่นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ และในส่วนของลักษณะของเชื้อนั้นมี เมื่อส่องกับกล้องจุลทรรศน์ อิเล็กตรอนประกอบไปด้วยสารพันธุกรรม อาร์ เอ็น เอ มีชั้นไขมันยื่นออกมา หุ้มตัวคล้ายมงกุฎและมีขนาดเล็กกว่า ห้า ไมครอนค่ะ
ค่ะค่ะระยะเวลาในการฟักตัวของโควิด สิบเก้า นะคะ มีระยะเวลา สองถึงสี่ วันค่ะ โดยเฉลี่ยแล้ว ห้า วันนะคะ บางเคสอาจจะมีระยะเวลานานถึง ยี่สิบเอ็ด วันเลยค่ะ โดยปกติละอองที่มีขนาด หนึ่งถึงห้า ไมครอนจะผ่านเข้าออกทางเดินหายใจนะคะ ลงไปถึงปอดได้อย่างง่ายดาย ซึ่งนั่นโควิด สิบเก้า มีขนาดเล็กกว่า ห้า ไมครอน จึงสามารถผ่านรูจมูก คอหอย และกล่องเสียงทำให้เกิดการอักเสบทางเดินหายใจส่วนการแพร่จะเกิดได้สามทางนะคะ ก็คือการกระจายเป็นละอองฝอยฟุ้งในอากาศได้ไกลประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ก่อนตกลงสู่พื้นนะคะ และในสารคัดหลั่งจากการไอ จาม น้ำมูก น้ำตา ปนเปื้อนหรือพื้นผิวหรือวัตถุที่ได้รับการสัมผัสนะคะ และสุดท้ายนะคะ การสัมผัสโดยตรงจากการที่มีผู้คนรวมตัวกันอย่างแออัด สภาพอากาศติดถ่ายเทไม่ดีนะคะ
ค่ะในส่วนของการแสดงอาการของโรคโควิดนั้นนะคะ ผู้ป่วยร้อยละ สี่สิบสามจุดแปด จะมีอาการไข้เจ็บคอ น้ำมูกไหล ปวดเมื่อยตามตัว และอาการมันจะเหมือนคล้ายไข้หวัดค่ะ ทำให้เกิดการคัดกรองเบื้องต้นโดยการวัดไข้นั้นใช้ไม่ได้ผล ผู้ป่วยจะมีอาการหายใจเหนื่อยหอบ เนื่องจากเชื้อได้ลุกลามไปยังปอด ทำให้ปอดอักเสบอย่างรวดเร็วค่ะ จนเกิดภาวะการหายใจล้มเหลวและเสียชีวิตในที่สุด อาการจะรุนแรงยิ่งขึ้นในผู้ป่วยที่มีภูมิต้านทานน้อยค่ะ และทั้งนี้กรมควบคุมโรคกรุงเทพมหานครนะคะ ได้ออกแนวทางป้องกันการติดเชื้อโควิด เพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อและแพร่กระจายผู้อื่นดังนี้ค่ะ ให้ล้างมือด้วยสบู่และน้ำให้บ่อยครั้ง และแต่ละครั้งใช้เวลาอย่างน้อย ยี่สิบ วินาที และนอกจากนี้ยังมีคำแนะนำให้ใช้เจลล้างมือที่มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์อย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ มีจุดมุ่งหมายในการชะลอการแพร่ระบาดของโรคด้วยการลดการสัมผัสใกล้ชิดระหว่างบุคคลให้น้อยลงค่ะ สาม ให้ปิดปากปิดจมูกโดยการงอข้อศอกเข้ามาปิด หรือใช้กระดาษทิชชู่เมื่อไอและจาม และกระดาษทิชชู่นี้ควรทิ้งในถังขยะทันทีนะคะ ห้ามทิ้งเกลื่อนกลาดเด็ดขาดค่ะ
ค่ะ และถ้าหากว่าอยากทราบว่าตัวเองได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ เราควรทำอย่างไรได้บ้างคะ
อ๋อ หากมีอาการไม่รุนแรงนะคะ เช่นไอน้อยหรือไข้ต่ำนะคะ โดยทั่วไปแล้วจะไม่จำเป็นต้องพบแพทย์ อยู่บ้านกับตัวเอง และติดตามดูอาการ ปฏิบัติตามข้อแนะนำของทางการค่ะ อย่างไรก็ตามหากท่านอยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดของมาลาเรียหรือไข้เลือดออกนะคะท่านต้องเฝ้าระวังอาการและไปพบแพทย์ให้บ่อยครั้ง เพื่อเมื่อไปสถานพยาบาลนั้นควรสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรจากผู้อื่น และไม่เอามือไปจับพื้นผิวต่างๆด้วยค่ะ หากเป็นเด็กหรือผู้ป่วยนั้นให้ดูแลเด็กทำตามคำแนะนำนี้ด้วย ไปพบแพทย์ทันทีหากมีอาการหายใจลำบากและหรือเจ็บหน้าอกหากไป หากเป็นไปได้นะคะ โทรไปก่อนล่วงหน้า เพื่อทางสถานพยาบาลให้คำแนะนำที่ถูกต้องค่ะ เราไปชมบรรยากาศการคัดกรองผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในต่างประเทศกันได้เลยค่ะ
และถ้าไปดูภาพรวมสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะขณะนี้ก็ยังมีผู้ติดเชื้อที่ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีก สิบเอ็ด คนค่ะ ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของผู้เสียชีวิตรายแรกก็จะต้องรอให้คณะกรรมการวิชาการในคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเป็นผู้ที่ยืนยันอีกครั้งนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นแพทย์ก็ยืนยันว่าผู้เสียชีวิตนั้นป่วยด้วยโรคสองโรคก็คือโรคไข้เลือดออกแล้วก็โรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
ค่ะส่วนมาตรการการคัดกรองเดินทางตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศห้ามผู้ที่เดินทางจากประเทศเสี่ยงเข้ามาในไทยนะคะแต่ทางกระทรวงคมนาคมก็ยืนยันว่ายังคงต้องดำเนินมาตรการตามขั้นตอนเดิมเบื้องต้นพบผู้โดยสารสามคนเข้าข่ายเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า เข้าออกไทยผ่านสามสนามบินก็คือดอนเมืองภูเก็ตและสุวรรณภูมิค่ะ จากการตรวจคัดกรองผู้โดยสารระหว่างประเทศทั้งขาเข้าและขาออกหกสนามบินของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.พบมีผู้เข้าข่ายการเฝ้าระวังโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มอีกสามคน โดยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่ารายแรกเป็นชายชาวอินเดียอายุ สามสิบเก้า ปีเดินทางจากญี่ปุ่นด้วยสายการบินแอร์เอเชีย เอ็กซ์ เข้าทางสนามบินดอนเมืองมีไข้ไม่มีอาการไอหรือมีน้ำมูกจึงส่งต่อสถาบันบำราศนราดูรรายที่สองเป็นชายชาวเยอรมันเดินทางจากสิงคโปร์ด้วยสายการบินซิลค์แอร์เข้าทางท่าอากาศยานภูเก็ตมีไข้ไอมีน้ำมูกส่งต่อโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตส่วนรายที่สามเป็นหญิงชาวญี่ปุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเดินทางเข้าทางสนามบินสุวรรณภูมิมีไข้ไอและมีน้ำมูกจึงส่งโรงพยาบาลระบางพลี ส่วนภาพรวมสถานการณ์ในประเทศไทยล่าสุดที่กระทรวงสาธารณสุขแถลงเมื่อวานนี้นะคะคือรักษาหายกลับบ้านได้สองคนเป็นชายชาวจีนอายุ สามสิบสาม ปีและเด็กหญิงไทยอายุ สาม ขวบทั้งคู่รักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูรส่วนผู้ป่วยอาการหนักที่เหลือหนึ่งคนที่ติดเชื้อวัณโรคร่วมด้วยตอนนี้ตรวจไม่พบเชื้อต่อเนื่องเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ทั้งนี้นะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งวางใจตัวเองนะคะหมั่นดูแลตัวเองล้างมือให้สะอาดลดลดการไปในที่ที่ผู้คนแออัดนะคะ และเฝ้าระวังตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอย่าลืมมาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับโรคโควิด สองพันสิบเก้า กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวเพชรคำนวณค่ะ
ค่ะและและดิฉันนางสาวพรชนก นุ่นทิพย์ค่ะ
เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ดูข่าวนี้แล้วไม่คิดเลยว่ามันจะใกล้ตัวขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่เอาแบบนี้ดีไหม เรามาทำวิดีโอในการป้องกันโควิด สิบเก้า กันเถอะ
ใช่ก็ได้ไอเดียมากเลยเพื่อนงั้นเราไปชวนเพื่อนๆมาอัดวิดีโอกันดีกว่าเนาะ
ไป let's go.
เรื่องการทำ social distancing ทั้งภาวะปกติและภาวะมีผู้ป่วยในพื้นที่ของท่านอย่างไร ขอให้ขอคำแนะนำมาที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ
มีความสุขจังเลยเนาะที่ได้มีส่วนร่วมในการรณรงค์โควิด สิบเก้า เนี่ย
ใช่แก เฮ้ย แล้วตอนนี้เพียวลงเครื่องยังอ่ะ
ใช่ ลืมไปเลยอ่ะ เดี๋ยวโทรหาเพียวแป๊บนึงนะ
โทรเลยโทรเลย
ฮัลโหลเพียว แกลงเครื่องยังอ่ะ
ลงแล้วตอนนี้ฉันกำลังจะไปหาพวกแกอีกห้านาทีมา ก็จะถึงแล้ว
เฮ้ย จริงดิ
เฮ้ยอะไรอีกห้านาทีออกมารับฉันด้วยนะ โอเค บายเพื่อน
เดี๋ยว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 แกต้องไปกักตัว สิบสี่ วันหลังจากกลับมาต่างประเทศก่อนนะ
รู้แล้วนะฉันน่ะไม่ได้เป็นสักหน่อยฉันล้างมือและสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากที่พักด้วย
ดีแล้ว แกต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะ อย่าออกไปเที่ยวไหนล่ะ อยากกินอะไรก็โทรหาพวกเราสองคนได้นะ เดี๋ยวพวกเราจะส่งไปให้
ขอบคุณมากนะเพื่อนไว้เจอกัน
บาย
เออ นี่คุณเมื่อไหร่ลูกจะกลับบ้านสักทีล่ะฉันคิดถึงลูกจะแย่อยู่แล้วอ่ะ
ผมก็คิดถึงลูกเหมือนกัน งั้นเราไปรอลูกที่สนามบินดีไหม
เออก็ดีเหมือนกันนะคุณไปไปรอลูกที่สนามบินเหมือนกัน
นั่งเครื่องบินเข็ดตูดเข็ดขาเข็ดไปหมดเลย พ่อแม่อยู่ไหนอะ พ่อคะแม่คะคิดถึงจังเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยนิดหน่อยค่ะแต่พอเห็นหน้าพ่อกับแม่แล้วก็หายเหนื่อยค่ะ
แหมนี่ลูกคนนี้นี่ปากหวานจริงไปกลับบ้านไปแม่ทำกับข้าวไปเยอะเลย
ไปค่ะหิวแล้วไปไป
คุกกี้ลูกเป็นอะไรไหม
รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยค่ะ
เอ๊ะตัวร้อนด้วยนี่คุณมาดูลูกหน่อย
ลูกเป็นอะไรอ่ะ ผมว่าพาลูกไปหาหมอดีไหม
ดีเหมือนกันนะ ไปคุกกี้ไปโรงพยาบาลกัน
ค่ะแม่
เป็นอะไรมาคะ
รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเลยค่ะปวดหัวแล้วก็เป็นไข้ด้วยค่ะ
งั้นหมอขอตรวจอาการหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
คนไข้ตัวร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวหมอขอตรวจเลือดคนไข้เพื่อหาเพื่อหาสาเหตุต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะ
วันถัดไปคนไข้มาฟังผลตรวจร่างกายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเชิญไปรับยาที่ช่องรับยาเลยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะปุ๊กกี้
ผลตรวจหนูเป็นยังไงบ้างคะ
คุณปุ๊กกี้คะผลเลือดของคุณออกมาแล้วนะคะว่าคุณได้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
ไม่จริงใช่ไหมคะคุณหมอคุณหมอตรวจผิดหรือเปล่า
มันคือเรื่องจริงค่ะ
ไหนหนูเป็นเป็นอะไรลูก เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนลูกใจเย็นก่อน
ผล และวันนี้หมอขอตรวจเลือดทั้งคุณพ่อและคุณแม่ด้วยนะคะ เพราะว่า เนื่องจากคุณพ่อคุณแม่ได้อยู่ใกล้ชิดน้องคุกกี้มากที่สุดค่ะ
ได้ครับ เลือดจะออกมาประมาณกี่วันครับ
ผลตรวจเลือดจะออกภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เตรียมตัวมาฟังผลตรวจเลือดที่โรงพยาบาลภายในอีกสองวันเลยนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
สวัสดีครับ มาฟังผลตรวจเลือดที่คุณหมอนัดไว้เมื่อวันก่อนครับ
คุณพ่อกับคุณแม่เป็นผู้ปกครองของน้องคุกกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ผลเลือดของทั้งสองคนนะคะ พบว่าภรรยาของคุณไม่มีการตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่คุณพ่อนั้นได้ตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันนี้ไปคุณพ่อต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
ครับ โอ้ยทำไมผมต้องมาเป็นโรคนี้ด้วย
คุณไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณปฏิบัติตามที่คุณหมอสั่งแล้วคุณก็หายที่สำคัญคุณช่วยดูแลลูกของฉันด้วยนะ
ผมสัญญา ถ้าผมหายเมื่อไหร่ผมจะพาลูกกลับไปหาคุณทันที
ได้ค่ะแล้วคุณก็จะรอนะคะ
แม่คะแม่อยู่ไหนคิดถึงจังเลย
เอ้า
ดูหายแล้วแม่
นี่หายกันแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว ผมกับลูกหายดีแล้ว
ค่ะหมอบอกว่าให้ล้างมือให้สะอาดค่ะ แล้วก็ใช้เจลล้างมือที่มีแอลกอฮอล์หกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ อืม แล้วก็อย่าไปที่ผู้คนแออัดค่ะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อการติดโควิดสิบเก้าหนูไม่อยากเป็นแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะ
โอ้ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทำตามกฎได้ดีเลยค่ะ
โอ้โหแม่ก็ดีใจเหมือนกันที่ลูกกลับมานะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้เราสองเราสามคนพ่อแม่ลูกก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
และที่ได้รับชมนี้ก็เป็นข่าวบวกละครสั้นเกี่ยวกับเรื่องโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า ที่พวกเราได้จัดทำขึ้นมา เพื่อสอดแทรกความรู้และความบันเทิงเข้าไปนะคะ เพื่อปลูกฝังให้ติดตามข่าวให้ทันโลกอยู่เสมอ ไม่เช่นนั้นจะเป็นเหมือนตัวละครที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารว่าคนที่กลับมาจากต่างประเทศในช่วงนี้ควรทำตัวอย่างไรบ้าง และที่สำคัญอย่าลืมล้างมือสวมหน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและบุคคลรอบข้างด้วยนะคะ